กาญจนี
กาญจนีวัฒนากามินมาพูดผิดทุกครั้งเลย กาญจนีวัฒนากามิน พร้อมโดยคุณหมอ อมร
อังคณา
รัตน์ อังคณารัตน์
วัฒนากามิน
วัฒนากามินได้มาถวายภัตตาหารเพลวันนี้ก็ขอบารมีหลวงพ่อ พระเจ้าใหญ่อินแปงปกปักรักษาคุณโยมกาญจนีวัฒนากามินคุณหมอ อังคณารัตน์วัฒนากามินพร้อมด้วยครอบครัววัฒนากามินทุกท่าน ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงจงปกปักรักษาคุ้มครอง ขอมีพลามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญ เจริญด้วยพลามัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวรรณะสุขะพละทุกทิพาลาติกาทุกเมื่อเทอญ ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังสาธุสาธุคำพูนคำพูนอยู่เย็นเป็นสุข